สวัสดีครับที่ห่างหายกันไปนานนะครับวันนี้น้ำก็มาแล้ว นะครับ <laughs> น้ำก็มาแล้วนะครับ อยู่กับช่องพี่รุธโอเบะนะครับวันนี้ก็พามาดูน้ำนะครับก็มาจากเขื่อนลำปะทาวนะครับ น้ำมาจากเขื่อนลำปะทาวครับเดี๋ยวเบิ้งครับผม อันนี้คือ ห้วยลำน้ำก่ำนะครับที่ต่อกันมานะครับ นี่ครับ วันนี้ก็บรรยากาศ ฝนนะครับ บรรยากาศฝนครับก็ บ่มีอย่างมากครับมื้อนี้ก็มาหาหอยเชอรี่นะครับวันนี้ นะครับมากับเพื่อนนะครับ เมื่อวานไปหาหอยตอนกลางคืนนะครับไม่เห็นไม่มีสักตัว บ่มีเลยครับผมบ่มี นะครับมื้อนี้ก็เลยได้เฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับน้ำก็เริ่มขึ้นนะครับ ทั้งอีกฝั่งหนึ่งเพิ่นก็ ยกยอหรือยกสะดุ้งนะครับเขาเรียกยกยอหรือยกสะดุ้งนะครับ ประมาณนี้นะครับ นกเดี๋ยวนี้พี่รุธก็งดบินก่อนนะครับเนื่องจากสถานะ การโควิดนะครับก็เลยงดบินแต่ก็ บินอยู่บริเวณแถวบ้านนะครับหา ทุ่งนาหรือพื้นที่โล่งนะครับบินนะครับ คลิปตอนนี้ก็ตัดต่อไม่ได้นะครับเพราะว่า ยังไม่ค่อยมีเวลาจะลงเป็นคลิปเต็มนะครับคลิปที่ไม่ได้ตัดนะครับอันนี้ก็น้ำเริ่มขึ้นนะครับ แต่ถ้าไปดูอีกฝั่งหนึ่งก็ น้ำจะเยอะนะครับ น้ำมาที่ไหลนะครับ นี่นะครับประมาณนี้ตรงนี้เป็นแลนด์มาร์กนะครับเขาว่าจะสร้างแลนด์มาร์กตรงฝั่งตรงข้ามนะครับ อันนี้ก็ ถนนใหญ่นะครับรถวิ่งอยู่ครับนี่ครับรถ วิ่งอยู่นะครับ บรรยากาศฝนเดือนกันยายนนะครับวันนี้ก็ วันที่14แล้วนะครับ14กันยานะครับ ต่อไปก็จะลงแต่คลิปที่ไม่ตัดนะครับเดี๋ยวถ้าว่าลงคลิปตัดวันไหนเราบอกนะครับวันที่ตัดต่อนะครับวันนี้ก็ลงคลิปสดไปก่อนนะครับ คลิปนี้ก็จบไปเพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ช่องเล็กๆด้วยนะครับทำไปเรื่อยๆครับดันช่องให้หน่อยนะครับ ครับไปแล้วครับสวัสดีครับ